สวัสดีครับวันนี้เรามาที่แอป Meitu นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องคำสั่งรีทัชวีดีโอนะครับ เราสามารถรีทัชวีดีโอให้หน้าเราใสได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ อัปเดตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แอปมันอัปเดตหน้าตาใหม่นะครับอ่ะกดไปเลยครับที่คำสั่งรีทัชวีดีโอนะครับ ทีนี้ครับก็จะมีวิดีโอนะครับ ไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการมานะครับ แนะนำเป็นเห็นหน้าเราชัดๆนะครับ แล้วก็เราไม่ควรจะขยับไปไหนนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ย ผมก็อยู่ในเฟรมตลอดครับ เอ ไอ มันจับหน้าเราได้ครับ มันก็ทำให้หน้าเราใสนะครับอ่ะคำสั่งก็อยู่ด้านล่างนะครับคำว่าอัตโนมัติรีทัชปรับแต่งเมคอัพฟันขาวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเป็นอัตโนมัติดูก่อนนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ อันนี้มีสำเร็จรูปให้เราเลือกนะครับ หน้าเราใสขึ้นมาทันทีนะครับอ่าเห็นไหมปรับเพิ่มได้นะด้านล่างเห็นไหมครับปึ๊บอยากจะใสเพิ่ม อยากจะหน้าเรียว อยากจะปากแดงนะครับ ได้หมดนะครับอ่าฟิลตรงฟิลเตอร์อะไรปรับไปครับ เห็นไหมครับ ดูดีมีชาติตระกูลนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับก็จะมีคำสั่งเพิ่มครับรีทัชเอาส่วนไหนเพิ่มครับ ปรับได้เลยครับอ่าหรือว่าอยากจะปรับแต่งตรงไหนเพิ่มครับ หน้ายาวไหมหน้าเรียวไหมอย่างเงี้ยครับปุ๊บปรับได้ครับ ปรับได้ปุ๊บปุ๊บนะครับอ่าลองดูครับ ลองดูครับ ปรับแต่งได้หมดครับนี่ครับ กดปุ๊บมันปรับให้เลยครับเห็นไหม <laughs> มีอะไรอีกครับ มีเมคอัพปากแดงไหมไม่เอาเลยครับแม่เหมือนตุ๊ดไปหน่อยนะครับ แล้วก็ฟันขาวก็มีครับลองเล่นดูเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ มีตัดต่อได้ด้วยนะ ตัดต่อก็คือแต่งแบบแมนนวลเนี่ยครับ อยากจะปรับตรงไหนเพิ่มก็แล้วแต่นะครับ เราเอาเจาะเรื่องรีทัชแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวลองเพลย์ให้ดูปึ๊บ
ไปสะดุด
เห็นไหมครับ หน้าผมใสเลยครับ ใสเลยครับ <laughs> เดี๋ยวลองอันใหม่ ปรับใหม่ ขอหน้าเรียวนี่ หน้าเรียวปึ๊บ <laughs> นี่ครับ ลองเพลย์ดูปึ๊บเห็นไหมหน้าเรียวเลยครับ ยันจบคลิปอะครับ นี่ครับปึ๊บ มันไม่ใช่ผมเลยอะ <laughs> เอาไว้หลอกหญิง <laughs> โอเคครับ ชอบก็กดบันทึกด้านบนครับ แค่นั้นเองครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับที่เซฟไว้เมื่อกี้ครับ หน้าใสหน้าเนียนเลยนะครับ หลอกลวงประชาชีนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ